เจ้าไปนำไม่ลานเจ้านั่นเขาจะเอาไปก้อนลานเจ้า
อ๋อ
บ่แรงนะมาเจ้ามาตำลังคอยสิเอารถหุ่น
อ่าอ่าอ่า อ๋อ สิสิเอาหลานเจ้าน่ะไปก่อน
โดย
สิเอาไปล้างถ้วยล้างชามก่อน
โดย
แล้ววันนี้คำว่านั่นแหละสิเอาชุมเจ้าไปนำ
โดยแล้วว่าตอนแรงนั้นให้มาเจ้า ไปน้ำลังคอยสิเอารถหุ่นใดมาเอา
อ๋อ
คอยจะให้ผัวเจ้านั้นล้างรถแล้วว่า
อ่าอ่าอ่าเพิ่นคุยแนวนั้น
คอยจะ โดย แล้วจะแล้วว่าคอยจะเอาผัวเจ้านั้นล้างรถ
บ่ได้เอาแล้วไปอยู่บ่
แล้วบ่ได้ไปชำละเราหลักเอาข่าวเลยเราไปเลยบ่เห็นจอยมืด
อ่ะพี่น้องเอ้ยเนาะ พบพ้อกันตอนค่ำๆพี่น้องเอ้ย มาก็มาเห็นทั้งอ่าเอื้อยเพิ่นเนาะก็นั่งอยู่ อ่าอยู่ตลาดเซโนเฮาพี่น้องเอ้ยเนาะกราบสำบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่คู่สู่คนพี่น้องเอ้ยเนาะ มาถามเอื้อยแล้วก่อนพี่น้องเอ้ยทั้งมาตุนก็มาตั้งแต่ หาสาวนุ่นเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะก็มาเห็นทั้งเอื้อยเพิ่นก็อุ้มลูกอุ้มเต้ามา ก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นมาแต่ไสเนาะพี่น้องเอ้ยทางมาตุนก็ได้แวะจอดถามเบิ่งพี่น้อง อ่าสบายดีเด้อเด้อ
สบายดี
โดย มาแต่ไสน่ะ
มาแต่บ้านจัดชันมาเลยนะบ่าว
ฮะ
มาแต่บ้านจัดชัน
มาแต่บ้านแก้งชัน
บ้านจัดชัน
บ้านจัดชัน
โดย
เมืองอย่างนอเจ้า
เมืองชน
เมืองชนโอ้ เมืองชนแขวงแขวงสะหวันนะเขตเนาะเนาะ
โดย
โอ้อ่าอ่าพี่น้องเอ้ย อีหล่านั่นมาใช้สารน่ะ
มาบ้านเดียวกันนั่นหากล้านโดย
บ้านเดียวกัน โอ้ยพี่น้องเอ้ยทั้งเอ้ยมาแต่ใส่เกาะ คือก็ได้มานั่งอยู่นี่
มาแต่หา มาหาขอข้าว
มาก็เข้าโอ้ยบ่มีข้าวกินบ่
บ่มีนะ
ได้พี่น้องเอ้ยเนาะ พอแล้วอันนี้ ฝนตกอยู่ใช้นี่น่ะนอนใช้มื้อนี่น่ะ
นอนในนี่เลยขอนอนเฮือนหานเขาเจ้าเขาปิดเลยเขานอน
ขอนอนห้านข้าเจ้า
โดย
โอ้ยมาได้จักมื้อแล้วน่ะ
หาก็มาได้ชามมือสี่มือมันนี่
สามมื้อสี่มื้อนี้
ไปขอเขานั้นนอนอยู่บ้านอยู่อยู่ไปขอเขานั้นชามมือสี่มือมันนี่
ขอเข่าสามสี่มื้อแล้ว
โดย
ได้อยู่บ่ไปคอก็ได้
ได้ดอก ปิดหนึ่ง
ได้ปิดหนึ่ง
โดย
โอ้ยสิได้กินจากมื้อนะ
เอา บ่ได้หลายมือเลยช่องสามมือก็มืดคนหลายคน้
โอ อ่าอ่าพี่น้องเอ้ย
ที่ปั่นลานนี่
เติงบ่ตูนล้มไปก็ล้นเติบเนาะพี่น้องเนาะ ทั้งเอื้อยเพิ่นก็ทั้งบ่ตูนยังบ่ได้ถามชื่อว่าจังใดเนาะ
สีน้อย
ชื่อสาวน้อย
โดย
โอ้ใช้ผัวเจ้าได้สาวเอื้อย
พวกก็มามึง
ผัวจะพุ่นบ่
โดย
โอ้ ลูกเจ้ามีจักคนน่ะบ่
สองคน
สองคน
โดย
ใช้ผู้หนึ่งเด้ซะ
ผู้หนึ่งมันนอนเลย
ผู้หนึ่งนอน
โดย
จักปีผู้ลูกกกเอ้ยน่ะ
สามสามปี
สามปี
โดย
ชื่อว่าจังใดน่ะ
ชื่อชื่อท้าวคิง
ฮะ
ท้าวคิง
เท้าคิง
โดย
โอ้น้องคิง
โดย
อายุสามปี อันนี้คนที่สองของเอ้ยบ่นี่น่ะ
โดย
โอ้ยพี่น้องเอ้ย ได้จักปีจักเดือนแล้วนี่
สามเดือนปลาย
สามเดือน
โดย
อืมหอบลูกหอบเต้าไปโน่นนี่บ่แต่ละมื้อก็ได้
ไปแบบนี้เนี่ย
ปาดเตอะ
หาของเขา
ทั้งผัวทั้งผัวเอ้ยได้สะ
มานำกันหมด
มานำกัน
โดย
อ
อันบ่ซื้อเขาบ่ได้
ื ม
อย่างลูกน้อย
บ่มีข้าวมีน้ำบ่มีไร่มีนาเฮ็ดบ่อยู่บ้านน่ะ
มีอยู่นานหาบ่หลาย
มีแต่บ่หลาย
โดย
อืมบ่กุ้มอยู่กุ้มกินว่าซั่นเถาะ
โดยโดยแม่นแหละ
โอ
มั้นบ่
ยพี่น้องเนาะ
กินแล้วไป
อ่าอ่าอ่า เอามีไร่มีนาแต่บ่หลายเนาะ
โดย
อ
มีอืยู่นาหาบ่หลาย
มบ่
ปี
แต่ละปีเฮ็ดได้จักสอบนะเอ้ย
แต่ละปีเนี่ยก็บ่ได้ดังหาหกชอบ
ห้าหกสอบ
โดยคันมันงามนั้นได้สิบชอบเท่านั้นแหละ
สูงสุดแล้วบ่สิบสอบนะ
โดย
โอ้ยบ่กุ้มกินหรอกซั่นน่ะนี่พี่น้องเอ้ยเนาะ
กินในนาน้อยเดียว
โอ
นาเขาปลูก้ เขา จุดปลูกวิกมืดเขาเฮ็ดดินหลับ
อืมอืมอืม
คันบ่ดินละลายหาเขาจุดมืด
โดยโดยพี่น้องเอ้ย
แล้วเขา ปลูกวิกมืดมีแต่ปลูกปลาวิก
มีแต่ปลามิก
โดย
เสียงค่อนข้างสิดังเด้อพี่น้องเนาะกราบขอโทษขออภัยนำหลายๆเพราะว่าอยู่ข้างถนนหนทาง อ่าตลาดเซโนเฮาพี่น้องเอ้ย ทางมาตูนได้มาแต่หา สาวนุ่นมาแต่สวรรค์พุ่นแหละมาพ้อทั้งเอื้อยเพิ่น บ่ตูนก็ได้จอดแวะถามเนาะทั้งเอื้อยเพิ่นว่าสิไปไสพี่น้องเอ้ย
โดย
ทั้งเอื้อยว่ามาแต่ขอข้าวว่าซั่น
อืม
<laughs> อุ้ยอ่าข้าวกินว่าซั่นทั้งเอื้อยเพิ่นก็ได้เนาะ โอ้ยพี่น้องเอ้ยมื้อใดกลับน่ะ
มื้อ
มื้ออื่น
อันนั้นเลยขอเงินเขาจ้างไว้อยู่นั่น
โอ้อ่า
บ่มีหาเงินค่ารถครับ
โพดแล้วอันนี้เนาะพี่น้องเอ้ย ตายแล้วได้ได้ได้หลายเติบแล้วบ่
เขาน่ะ
แม่น
ได้ทั้งเป็ดนึง
ปิดเดียว
ปันกันกับหลานนี่
อ๋ออ่าอ่า
มันจะกินฮอดมือใดเนี่ย
<laughs>
จังไหนก็ไป
โอ้ยพี่น้องเอ้ย ตายแล้วเนาะ ความทุกข์ยากพี่น้องเอ้ยหาข้าวหาน้ำ
แม่น
บ่ได้ให้หาหน่อมงหน่อไม้ขายบ่อยู่บ้านก็ได้
หาหน่อไม้ก็หน่อไม้ก็อึดเบา
อึดคือ
หาหมดมือก็บ่เต็มละกำหนึ่ง
บ่ว่า
บ่มีหน่อไม้อึด
บ่มีบ่ทางพุ่นนะ
โดย
ช่วงหน้าฝนจังซี่ช่วงสิหลายแท้เอ้ย
เขามืด เขา ช้างที่มืด
เขาสร้างทิ่ม
โดยแล้วเขาอันนั้น
เขา เขาตัดทิ่มบ่
เขาตัดที่มืดแล้วบ่มีนะ
โอ้
คันบ่หลายอยู่ป่าหน่อไม้
ย บ่
เขาทางงานนั้นเขาทางเลยเขาจุดวิดมืดเลยก็บ่มี คันบ่มีอยู่หน่อไม้ลาย
บ่มีหม่องหาหน่อไม้ บ่มี
บ่
แล้วเลยบาดนี้
แล้วเลย
ตาย
หา หาหน่อไม้กับคนสี่ห้าบาทก็ไปหา บอนเดียวนั้น
โดย
คุณนี่ก็หาผู้นั้นก็หาว่าว่า
เอ่อ
ถ้าจะไปก่อนก็เจ้าได้จะไปนำหลังบ่ได้
แม่นบ่ได้เลย
มันเลิก
โอ้สิเว้าแล้วก็มันอึดมันมันยากไงล่ะพี่น้องเอ้ยเนาะ มัน
ของกินของอยู่ก็อึด
โอ้ยโดยโดยพี่น้องเอ้ย ข้าวน้ำซ้ำปลาก็บ่มีกิน
โด
มาหาขอกินไปสิบ่แต่ละมื้อละวันน่ะ
หาแบบนี้แหละ
อืมถ้าเกิดว่า มารู้อยู่บ่อยู่ซิโนนี่ก็ได้ มาบ่อยอยู่บ่
เออมามาลูกอยู่ สองเทือสามเทือเลยน่ะ
ฮะ จักเดือนก็
สองเทือสามเทือเลย
สองเดือนสามเดือน ค่อยมาเทื่อนึง
โด
โอ้ถ้าว่าอยู่บ้านเด้สะเอ้ยไปหาคอทางใดอะน่ะ
ทางบ้านน่ะ
แม่น
หาไปหาบ่ได้มาทางที่มาทางอื่นนี่มาทางบ้าน ทางบ้านนอกบ้านนาย ทางทางพุ่นแหละทาง
อ๋อ
ทางหัวชมก็งานอีกพอทางพุ่น
บ่ โอ้ยเอ้ยไปจังไดสะการไปมานี่ก็ อ่าเอาเงินมาใช้สะจ้างค่ารถค่าล่างน่ะ
ย่างไปเลยเลย
ย่างไปเลยเลย ค่ำใส่นอนหั่นสิบ่
ทำใส่นอนห้างเขาขี่รถน้ำเขาคันเขาให้ขี่บางทีเสาร์นี่ก็คอขี่รถน้ำพระเจ้าเขาไปตลาดขี่รถไทย เอาให้พระเจ้าเงินสิบพันเขาว่าบ่เอาพระเจ้าบ่มีเงินขี่รถไปมา
โดย ก็เลยอ่าเพิ่นให้ขี่มานำซื่อๆโอ้พี่น้องเอ้ยถ้าเกิดว่าไปแบบบิดตัวเมืองได้เสียเอ้ยแบบย่างเลาะไปเรื่อยๆแบบ
โดย
อ่าบ่ได้อยู่ในนี่นี่แบบไปพ้ออยู่ช่วงแบบอ่าเป็นป่าเป็นหยังนอนพักอยู่ไสซะนี่เข้าไปในหมู่บ้านบ่
ย่าง บ่แบบ นอนแถวแถวบ้านคนนั่นแหละนอนทำในสายนอนหัน
โอ
หากแถวป่าน่ะไม่ได้น้อนนอนแต่แถวบ้านคนนั่น
อ่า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 
ฮอดบ้านตัวนั้นทำในไหนทำในสายนอนหัน
บ่
ตื่นมาแล้วไปต่อ
ตื่นมาแล้วไปต่อ โอ
พอเอาถั่วแล้วไป้ต่อ
ยพี่น้องเอ้ย บักหล่าน้อยนี่เด้ซะอุ้มไปเดี๋ยวนี้เลย
อุ้มไปเรื่อยๆแหละคันบ่อนั้นเมื่อแล้วอาตานั้นไปหลอกเอาเขามาคอยว่าสิเอาลูกว่าสิเอาหลานกันนี่ ว่าสิเอาหลานคอยว่า เอา นี่เจ้ามีบ่ล่ะเจ้ามีบ่ลูกคอยว่าคอยบ่มีลูกคอยมีแต่หลานคอยสิให้หลานจะไปล้างถ้วยวันหนึ่งแปดสิบ และคอยนั้นหลานคอยนั้นบางทีนี่นั้น หลานนั้นไปคอพุ่นพุ่นคิวพุ่นเออเจ้าไปนำลูกเจ้าไปนำแล้วคอยไปนำ
โดย
คันบ่อนคอได้เลยเขานั้นพูละช่องพูละปิดปลายพุ่นว่าสิเมื่อมื้ออื่นแบบ แบบบ่มีแหละว่าสิเมื่อมื้อนี้
อืมอืมแต่บ่ทันรถบ่หรือว่าจังใด
มื้ออื่น แต่ประธานรถเลยก็นอนเชียนอนเชียเลยเราไปหลักเอาเขา ช่องปิดปลายนั้นเราเอาไปเลย
ลักเอาเข้า
เอากลางกลางเวทนี่โหลด
เอา
พัด ไอ้เท่าผู้บ่เห็นลูกนั้นเราอยู่ผู้เดียวเราไปเห็นลูกเราไป
อ๋อเอาเอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ยเดี๋ยว
เราใช้รถจักรงามแบบนี้แหละ
เอ่อคือคือคือทั้งหลานทั้งหลานเอื้อยนี่เพิ่นไปเฮ็ดเวียกบ่ไปไปรับไปรับ
ว่าเราเราให้พลังถ้วย
อ๋อไปรับล้างอ่าล้างถ้วยล้างจานให้เขา
โดย
แล้ววันนี้เขาเอาเข้าให้
เอาเขามาคอยแนวไปเลย ผู้ว่าสิอยากจ้างหลานเขาน่ะ
อ๋อแบบว่าผู้เพิ่นสิจ้างหลานเจ้านั่น อ่าเพิ่นลักเอาเข้าไปอีก
โดย
ทั้งทั้งที่แทนที่ก็แบบว่า สิจ้างแบบอ่าเอาเงินเอาคำให้บ่แม่น
บ่เอาเขามาคอยลักเอาเขามาคอย
ยังเอายังมาลักเอาเข้าไปอีกซ้ำ
โดย
อ้าวสร้างว่าแท้ เพิ่นตัวบ่หรือว่าจังไดอะน่ะ
บ่จักแลยานคนตัวนั่นแหละว่าว่าคอยนี่เจ้าไปนำเด้อหลานก็เจ้านั่นคอยอยู่ทานั่นนี่
อยู่ไสอะน่ะเพิ่นอยู่ไส
นี่บ้านมาคอยอยู่บ้านนี้นี่บ้านนี้คือเขาเลยเรานั่นขี่รถจักรมาดู
เพิ่นเพิ่นเพิ่นไปจังใดมาจังใดเพิ่นจังได้บอกให้อ่าหลานเจ้าไปล้างถ้วยน่ะ
ก็ เรานั่น คือคนแถวนี้จะไปจักจักคนแถวใดแหละ
โดย
เราเข้าตลาดเลยเราพอมาคอยนี่เรา
น่า
มาเจ้าไปอยากไปเฮ็ดบ่งาน
อ่า
มีบ่มีบ่ลูกสาวเจ้าคอยว่าบ่มีมีแต่หลานหลาน
โดยเพิ่นถามบ่
โดย หลานหลานเจ้าใหญ่ปานใด เขาว่าบ่ได้ใหญ่
อ่า
ใหญ่นี่เออเขาจะให้ล้างถ้วยแล้วว่ะ
อ๋อ
คันเฮ็ดดีนะเขาซื้อวันแปดสิบ
คำล้างถ้วยดีนะวันแปดสิบ
โดย
บัดพอคุยไปคุยมาแล้วเฮ็ดจังไดบัดนี้เพิ่นรัก
คุยไปคุยมาเลยว่าคอยนั่นเจ้าไปนำไม่หลานเจ้านั่นเขาจะเอาไปก้อนหลานเจ้า
อ๋อ
พอแรงนะมาเจ้ามาตำลังคอยจะเอารถ
อ่าอ่าอ่าอ๋อสิสิเอาหลานเจ้าน่ะไปก่อน
โดย
สิเอาไปล้างถ้วยล้างชามก่อน
โดย
แล้วบัดนี้คำว่านั่นแหละสิเอาซุมเจ้าไปนำ
โดยแล้วว่าตอนแรงนั้นให้มาเจ้า ไปน้ำลังคอยจะเอารถหุ่นใดมาเอา
อ๋อ
คอยจะให้ผัวเจ้านั้นล้างรถแล้วว่า
อ่าอ่าอ่าเพิ่นคุยแนวนั้น
คอยจะ โดยแล้วจะแล้วว่าคอยจะเอาผัวเจ้านั้นล้างรถ
บ่แล้วได้ไปอยู่บ่
แล้วไม่ได้ไปชำละเราหลักเอาข่าวเลยเราไปเลยพอเห็นจอยมืด
โอ้ยพี่น้องเอ้ยทุก
เท่านั้นนี่ บ่เห็นหน้าบ่เห็นตาเลย
ทุกเท่าใดแห่งช้ำบัดนี้เนาะ
ทุกเท่าไหร่ช้ำ
โอ
คันบอลได้เลยเขามาคอยไว้ที่เมืองเลย
้ย
หากประทันรถได้คำปันนี้เลยมาคอยมาแต่บ้านนี้แบบนี้เลย คำแล้วก็มาคอยนอนเลย้
โอ
ไปหลักเอาข่าวฉันไม่ได้เมื่อจ้ะ
ตายแล้วพี่น้องเอ้ยคือจัง
ไปคอซอย
ตั้งบ่ตูนเข้าใจแล้วพี่น้องเอ้ยคือจังซี่อ่ามีคนคนหนึ่งเนาะเป็นผู้ชายบ่เอ้ย
โดยโดยผู้ชาย
อ๋อแบบว่ามาพ่อกับหลานอ่าของเอื้อยเพิ่น
โดย
แล้วก็เลยมาถามทั้งเอื้อยเนาะ ว่าอยากเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานบ่จังซี่เนาะมีงานให้เฮ็ดเนาะ
โดย โดย
อ่าก็คือไปล้างถ้วยล้างจานนี่แหละพี่น้องเอ้ยถ้าว่าเฮ็ดเวียกดีขยันเพิ่นสิให้วันหนึ่งแปดสิบ
โดย
แม่นบ่แปดสิบพันพี่น้องเอ้ยแล้วบัดทีนี้ถ้าเพิ่นได้เอาลานไปก่อนสิบ่เพิ่นว่านะ
โดย โดย
เอาลานไปก่อนแล้ววันนี้สิเอามาที่หลังเลยสิเอารถทุนไหลมารับเอาเอื้อยและอ้ายเนาะ
โดย
ผัวของเอื้อยเนาะ
โดย
ไปรับเอาพี่น้องเอ้ยแต่ผัดที่นี่ ล้มไปล้มมาบัดนี้นี่พี่น้องเอ้ยจังไรจังว่ามาลักเอาเข่าทั้งเอื้อยเพิ่น
โดย
เบิดผู้ดีเบื่อย
หมดเลย
บ่ได้เรือหยังเลย
บ่ได้เรือยังเลย
อุ้ยพี่น้องเอ้ยไปตาสงสารซะเด้
เขาไม่เท่านั้นทุกมื้อเขามาคอยนั้นปิดป้ายเอาไปเลยหมดเลย
โอ้บ่ได้เรือหยังจักดิ
บ่มีเรือจากจากเม็ด
เอื้อยสิหาใช้จะกินบัดนี้
อันนั้นแหละมาคอยไปขอต่อนั่นคันบอกมาคอยว่ายังเมื่อแล้ว
อ๋อ
อันนั้นคอหากมาเมื่อกี้นี่มาอื่นนั้นได้เมื่อ
อ่า โอ้ฉันก็ได้กลับตะลนแน่นี่เนาะ
เออคันบ่ได้กบจะโดนเลย
โอ้พี่น้องเอ้ย ตายตายตายนั่นนี่จังแม่นโชคร้ายเด้อเนาะ
เออ
โอ้ย
จะเป็นว่ากระบาบไปเฮ็ดกระบาบ
เนาะ
อืม
วิบากนี่กว่านี่พี่น้องเอ้ยลูกน้อยนอนตะเมาะอยู่น่ะอ่าก็ลืมตาเบิ่งโลก
บาป
ชื่อจังใดนี่บักหลานี่ผู้หญิงหรือผู้ชายเอ้ย
ผู้ชาย
โอ้ลูก
ชื่อว่างาม
ชื่อฮะ
ชื่อว่างาม
ชื่อบักหำ
โดย
โอ้ลูกกกเอ้ยได้สาชื่อหยังกันน่ะ
ท้าวคิง
อ๋อเท่าคิงลืมเนาะอ่าเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงผู้ชายได้เนาะ
ใช่
ผู้ชายคือกันป้า เตอพี่น้องเอ้ย แต่รู้ตนแล้วพี่น้องเนาะ ถูกหลอกเราก็ได้
เออ อันนั้นเลยเขาว่าไปอยู่อันนี้อยู่ไปเอาเขานี่ว่าจะให้เขาไปจัง
อ
ว่าไปืจัง
ม
หลังสวยอยู่ไปหลอกเอาเขาเขาไปเลย
เอาไปเอามาปัดลักเข่าซ้ำ
โด
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
ยังแต่ไม่เท่าไปเห็นหุงทำเราไปเห็นหุงเลย เราไปจากหน้าไปจากหลังเราไปเลยเขา
อ
มาแรงใครืจะไปหักเอาเจ้า
ม อ่า
ใครจะซื้อรถนั้นได้แล้ววะ
เพิ่นว่านั่นบ่
อืม
โอ้ยพี่น้องเอ้ย ตายโลดเนี่ยนี่ จังแม่นคิดบุรีเนาะเอ้ยเนาะ
อืม
โอ้ยหาเช้ากินค่ำเราก็ได้พี่น้องเอ้ย
หาเช้ากินค่ำก็ยังว่าสิไปหลอกหาเขาไม่ค่อย
โดยเพื่อสิได้มานี่ก็โอ้ยย่างเบิดมือเบิดเว้นเนาะเอ้ย
พอแห้ง หาเฮือนตัวนั้นคอเฮือนตัวนั้นคอเฮือนตัวนี้
เพื่อสิได้เนาะ
เพื่อที่ได้
โอ้ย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 พี่น้องเอ้ย เฮงฟังเฮงใจได้บ่ตนก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ โอ้ยเอาเอาจังใดก็สู้ๆเด้อเจ้าเอ้ยเด้อ
โดยโดย
โอ้ยพี่น้องเอ้ยทางบ่ตูนก็มาแต่สวรรค์พี่น้องเอ้ย
แม่น
อ่าก็มีแต่ว่าทางบ่ตูนก็ เอ่อพอได้เอาเงินเอาคำนี่แหละอ่าพอได้ให้เรา ซื้อกินยามมื้อแลงเรื่อยเด้อ
โดย
อ่าพอได้ซื้อข้าวซื้อน้ำเนาะ
อืม
อ่าทางบ่ตูนก็บ่มีปานใดพี่น้องเอ้ยก็ให้ซ้ำมีเนาะ
ใจเด้ออยู่ดีแม่มันยัง
โดยพี่น้องเอ้ยเอาขอบอกขอบใจหลายๆเนาะ
โดยโดยให้มันให้ยืนโดยโดย
สู้ๆเรื่อยเด้อ อ่าพี่น้องเอ้ยเนาะไปซะจังสั้นทั้งเบาอ่าตุ้นก็สิขอกลับก่อนบัดนี้ทั้งเฮาขอกลับก่อนเด้อ
โดย
อ่าสู้ๆเรื่อยเด้อเป็นกำลังใจให้ ไปพี่น้องเอ้ย
ให้อยู่ดีไม่แห้งมันยืน
สาธุพี่น้องเอ้ย เอาพี่น้องเอ้ยทั้งบ่ตุนก็ได้แวะเยี่ยมยามถามข่าวแล้วเนาะ ป้าบัดถามแล้วก็เป็นตาลุโตนแล้วพี่น้องเอ้ยทุกเท่าใดแห่งซ้ำเรื่องของเรื่องนะถึกหลอกถึกตัวพี่น้องเอ้ยหลอกเอาเข้าเราว่าซั่น แล้วหาคอเพื่อสิไล่แต่ละโป๊ะแต่ละปองนะป๊าดเถอะพี่น้องเอ้ย เรื่องของเรื่องนะอ่ามีผู้ใหญ่ อ่าคนหนึ่งผู้ชายแหละพี่น้องเอ้ยได้ยินเราเว้าตาซาบ่ตูนจับใจใส่ความได้เมื่อกี้นี่ว่ามาชวนหลานเราไปเฮ็ดเวียกล้างถ้วยล้างบ่วงว่าซั่นพี่น้องเอ้ยทางเราก็ให้หลานเราไปคำว่าเฮ็ดเวียกดีเฮ็ดเวียกขยันให้มื้อหนึ่งแปดสิบเราอะ เราว่าจังซี่ แล้วบัดทีนี้ล่ะชุมเจ้านั่นค่อยมาดังเด้อค่อยจะเอารถมารับเอาว่าซั่น แล้วเพราะว่าจังใดไปรักเขาเข้าเราว่าซั่นพี่น้องเอ้ย โอ้ยเป็นตาลูโตนแล้วเนาะพี่น้องเนาะเอ้าเป็นจังใดก็สู้ๆเด้อเอ้ยเด้อเนาะทุกเท่าไรให้ซ้ำพี่น้องเอ้ยมาเจอแล้วนี่ก็โอ้เป็นตาสงสารแล้วพี่น้องเอ้ย ไปซะพี่น้องเอ้ยค่อยค่ำยามแลงนะทั้งบ่ตูนก็สิได้ขอตัวกลับก่อนพี่น้องเอ้ยพบพ้อกันคลิปหน้าพุ่นแหละเนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ทั้งบ่ตูนก็สิได้ขอตัวลาพี่ลาน้องไปแล้วก่อนอื่นทั้งบ่ตูนก็ขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสู่คู่สู่คนที่เข้ามารับชมคลิปของบ่ตูนจนจบแล้วบ่กดข้ามโฆษณาเด้อบ่ตูนขอบคุณขอบคุณหลายๆเนาะพี่น้องเนาะเอาหัวลายใหญ่ห้างพี่น้องเอ้ยพบพ้อกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่า สำบายดีพี่น้องเอ้ย